สวัสดีครับผม มาอัปเดต ไร่ข้าวโพดครับ <coughs> หลังจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้ว ก็มีฝนตก นะครับฝนตกต่อเนื่องเกือบทุกวันนะครับ ประมาณ น่าจะประมาณ3วันนะครับตกครับตกเกือบทุกวัน ข้าวโพดที่เหี่ยวนะครับมันก็ โอเคอยู่ครับฟื้นนะครับ ฟื้นอยู่นะครับ นี่ แสงแดดมัน นี่ครับ ข้าวโพด แต่แล้วก็เริ่มออกดอกแล้วครับมันถึงอายุมันนะครับ อายุเขาก็เริ่มที่จะออกดอกเพื่อที่จะผสมเกสรนะครับเพื่อติดฝักนะครับ ปกตินะครับถ้า ฝนไม่ทิ้งช่วงนี่เขาก็น่าจะสูงกว่านี้อีกเท่าหนึ่งครับอันนี้ก็น่าจะประมาณไหล ปกติ ถ้า ติดดอกอย่างนี้นะครับประมาณหัวนะครับอย่างต่ำๆนะครับ อย่างต่ำๆก็จะได้ใส่ปุ๋ยใส่ เพื่อ เพิ่มขนาดของฝักนะครับเขาจะใส่ปุ๋ยกันช่วงตอนนี้ครับ ก็น่าเสียดายครับปีนี้แต่ว่า มันก็ฟื้นอยู่ครับแต่ว่า ฝักก็จะไม่โตครับเพราะว่าต้นมันเล็กนะครับต้นมันเล็ก ฝักก็จะไม่โตแล้วก็ไม่ใหญ่นะครับ ถ้าโชคดี ถ้าฝั่งขอบไร่นี่ก็น่า จะได้อยู่ นะครับแต่ว่า ไม่รู้จะขนาดไหนนะครับเพราะว่า ฝั่งขอบไร่นี้มันจะมีความชุ่มชื้นเพราะว่ามันจะอยู่ใกล้ป่านะครับ มันจะมีความชุ่มชื้นอยู่ ก็ถ้าโชคดีก็น่าจะได้ค่า เมล็ดพันธุ์คืนนะครับ ค่าเมล็ดพันธุ์คืนส่วนปีหน้าจะเป็นยังไงค่อยว่ากันใหม่นะครับ นี่ครับก็ต้นข้าวโพด ถูกฝนแค่3วันเท่านั้นแหละครับ พอตกช่วงแรกๆนะครับที่อึ่งออกนะครับหมูบ้านผมเพิ่งตกแรงครั้งแรกนะครับอึ่งออก ไม่งั้นข้าวโพด ตายหมดนะครับอันนี้ก็เริ่มเขียวขึ้นมานิดนึงนะครับ เริ่มเขียวขึ้นมานิดนึง ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับถ้า กับการปลูกข้าวโพดเนี่ยคือถ้าฝนแล้งนะครับ ก็คือจะมี หนอนกระทู้นะครับหนอน นะครับนี่มันกินตามใบนะครับ ถ้าฝนดีนะครับ ต้นข้าวโพดมันจะยืดเร็วนะครับ มันจะหนีหนอนเร็วนะครับ แต่ถ้าฝนทิ้งช่วงก็จะเป็นอย่างนี้ครับ หนอนก็จะลงนะครับ ก็ทำไงได้นะครับ ปีนี้ ครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าไอ้ข้าวโพดที่เหี่ยวๆว่าจะตายไม่ตาย <laughs> มันก็เริ่มฟื้นนะครับ เริ่มที่จะมีดอกแล้วนะครับ ต้นก็จะนี่แค่นี้เองครับ เก็บง่าย <laughs> เก็บง่ายครับ เอาขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เป็นห่วงนะครับ มาดูนะครับ ข้าวโพด โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ